ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะครับ หากเพื่อนๆ คนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเงินเกม FIFA Mobile ดีๆ ซื้อ Premium Star Pass ราคาถูก หรือเติมเงินเกมโทรศัพท์อื่นๆนะครับ เพื่อนๆ สามารถสอบถามได้ที่ร้าน CookieLand Shop เติมเงินเกมราคาถูกได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเลย ฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้นะครับก็มาอยู่กันใน channel เล่นเกมไปวันๆกันอีกแล้วนะครับและในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม FIFA Mobile หรือว่า FIFA Football กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับในช่วงเมื่อคืนตีสองที่ผ่านมานะครับตัวเกมก็ได้มีการอัปเดตนำเอานักเตะ Top Transfer แล้วก็การ์ด ที โอ ที ดับเบิลยู เซตใหม่เข้ามานะครับวันนี้ผมก็เลยจะมาสรุปรายละเอียดกิจกรรมแบบสั้นๆกระชับแล้วก็เข้าใจง่ายให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับเรามาเริ่มกันที่กิจกรรมแรกเลยนะครับก็คือกิจกรรม Top Transfer นะครับผมในกิจกรรมนี้นะครับก็จะมีภารกิจรายวันให้เราเล่นนะครับเมื่อเราสามารถเล่นผ่านภารกิจนะครับเราจะได้รับในส่วนของ Transfer Point แล้วก็ Negotiation Point มาซึ่งแต้ม Transfer Point นะครับเราจะนำมาใช้สุ่มแพ็กการันตีนักเตะ Top Transfer Stat แปดสิบห้า บวก ซึ่งผมคำนวณมาแล้วนะครับหากเราทำ quest ครบทุกวันจนจบกิจกรรมเนี่ยเราจะสามารถสุ่มได้ทั้งหมด สิบห้ารอบครับซึ่งในแพ็คนี้นะครับเราก็มีสิทธิ์ลุ้นได้รับฟิลิปเป้คูตินโญ่ stat เก้าสิบสาม แล้วก็อาดามาเตาเล่ stat เก้าสิบเอ็ด ครับผมแต่โอกาสออกของนักเตะทั้ง สอง ตัวเนี่ยก็ค่อนข้างน้อยมากๆเลยครับต่อมาในส่วนของ negotiation point นะครับผมก็คำนวณแล้วว่าหากเราทำ quest ครบทั้งหมดนะครับจนจบกิจกรรมเนี่ยเราจะได้ negotiation point นะครับมาทั้งหมด เจ็ดพัน นะครับซึ่งจะทำให้เราเนี่ยสามารถนำแต้มในส่วนนี้ไปลุ้นรับนักเตะ stat เก้าสิบสาม ได้ครับการแลกโดยใช้แต้ม negotiation point นะครับก็จะมีอยู่ สอง กรณีก็คือ decline offer แล้วก็ accept offer นะครับถ้านักเตะ decline offer นะครับเราก็จะไม่ได้นักเตะแต่เราจะได้แต้ม negotiation point คือ สองพันห้าร้อย เงิน เจ็ดหมื่นห้าพัน แล้วก็ club score ทั้งหมด สองร้อยยี่สิบห้า ครับ หากนักเตะ accept offer นะครับเราก็จะได้นักเตะคนนั้นแล้วก็ club score เก้าร้อยห้าสิบ มาทันทีครับ แต่หากเพื่อนๆสายฟรีอยากได้นักเตะ stat เก้าสิบสาม แบบการันตีนะครับผมก็มีวิธีมาบอกเพื่อนๆเช่นกันครับ เพื่อนๆจะต้องใช้ contact point ทั้งหมด สามร้อย นะครับ หากเราทำ quest ครบทั้งหมดเนี่ยมันจะขาดอยู่ที่ หกสิบ ให้เราเข้าไปใน store มาซื้อแพ็คเพิ่มก็คือแพ็คโซแคมเบลนะครับสองรอบราคา สามพันสองร้อยห้าสิบ เพชรแดง แล้วก็แพ็ค contact point offer นะครับหนึ่งแพ็คราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เพชรแดง เราจะได้เพิ่มทั้งหมด หกสิบ Contact Point พอดีนะครับ ซึ่งรวมราคาทั้งหมดแล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย เพชรแดงครับผม แต่ผมมองว่านักเตะ Top Transfer นะครับไม่ค่อยคุ้มค่ากับการลงทุนเท่าไหร่ครับ หากดูจาก stat แล้ว ซึ่งในการแลกนักเตะดังกล่าวนะครับ เพื่อนๆจะสามารถแลกตัวที่อยากได้ตอนที่ Transfer Window ของนักเตะคนนั้นเปิดอยู่เท่านั้นนะครับ และสุดท้ายนะครับ Club Point ที่เราได้มาเนี่ยเราสามารถนำมารับรางวัลได้ใน Milestone ทางฝั่งขวาครับ แต่ผมลองคำนวณดูแล้วนะครับสายฟรีเนี่ยก็จะไม่ถึงซากาเลียกับโอโคชาครับ แต่หากมีกิจกรรมเพิ่มเติมแจก Transfer Point ในอนาคตนะครับสายฟรีก็จะมีโอกาสได้โอโคชามาใช้งานครับผม และการอัปเดตต่อมานะครับก็เป็นการอัปเดตสุดท้ายของเมื่อคืน ก็คือการนำเอานักเตะ ที โอ ที ดับเบิลยู เซตใหม่เข้ามานะครับนักเตะ ที โอ ที ดับเบิลยู เซตนี้นะครับก็นำทัพมาโดยคีเลียนเอ็มบัปเป้ แอล ดับเบิลยู Stat เก้าสิบสาม ครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับมีแต้ม ที โอ ที ดับเบิลยู เหลือนะครับก็สามารถไปสุ่มแล้วก็ลุ้นรับเอ็มบัปเป้ได้ในร้านค้าเลยนะครับผมและทั้งหมดนี้นะครับก็คือการอัปเดตของเกม FIFA Mobile ในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมา ผมก็ได้นำมาสรุปให้กับเพื่อนๆได้ฟังแบบสั้นๆนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆสงสัยอยากให้ผมทำคลิปอะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะแนะนำอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ